สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสอนการทำปกลายน้ำกันนะคะ เป็นแบบลายน้ำเนาะ โปรแกรมที่เราจะใช้อยู่ วันนี้คือมีอยู่ 3 โปรแกรม ด้วยกันนะคะ จะเป็น 1 Google linecamera แล้วก็ Background นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปที่ Play Store ค่ะ ไปกดค้นหาคำว่า linecamera ก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็คือไปอัปโหลดมาก่อนนะคะ linecamera ตัวนี้นะคะ เจ้าหน้าตาของตัว linecamera ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครอัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ย กดเปิดเลยค่ะปึ้งมาหน้าตามันก็จะออกขึ้นมาเป็นประมาณนี้ ใครที่เพิ่งจะเริ่มใช้มันก็จะมีคำถามว่าให้เราให้อนุญาตรูปภาพ รูปถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปอะไรประมาณที่เบื้องต้นแต่ละแอปที่เขาถามนะคะ คือตอบให้หมด มันก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราไปที่คำว่า Paint นะคะ ทุกคนเห็นคำว่า Paint ไหม กดเข้าไปเลยค่ะคำว่า Paint นะคะ เสร็จทีนี้เราเลือกหน้าปกที่เราจะทำเป็นลายน้ำ ลายน้ำเนี่ยแอดแนะนำให้อยู่แค่2สีนะคะ คือสีดำกับสีขาวเท่านั้นนะ สีอื่นไม่แนะนำค่ะ เพราะเวลาลบมันจะยากนะคะ อ่ะ วันนี้ขอเป็นสีขาวนะคะ เราก็เลือกสีขาวเสร็จเรากดคำว่าแต่งรูปมาแล้ว พอทีนี้เราถึงหน้าของ linecamera แล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีโปรแกรมต่างๆนะคะ รูปนู่นรูปนี้ให้เรานะคะ เราจะตัดรูปยังไงดีนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนเราจะไปตัดรูปอะไร วันนี้เราจะไปตัดรูปคิตตี้กันนะคะ เพราะฉะนั้นเราพักหน้าจอของ linecamera ทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเราไปที่ Google กันนะคะ เราใช้ Google ในการค้นหานะคะ เขียนไปเลยค่ะ Kitty PNG นะคะ PNG ต่อท้ายด้วย รูปคิตตี้ก็จะขึ้นมาเยอะมากนะคะ อยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเอารูปไหนขึ้นมาดีนะคะ เราอยากได้รูปไหนดีนะคะ เราก็เลือกเลย ใครอยากจะตัดรูปไหนนะคะ แอดเลือกรูปนี้นะคะ ตัวนี้รู้สึกว่ามันเป็น PNG อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดรูปภาพเลยนะคะ พอโหลดรูปภาพเสร็จแล้วเนี่ย เราพักหน้าจอทิ้งไว้นะคะ หรือไม่ก็ปัดทิ้งได้เลยค่ะ มาที่ linecamera นะคะ เราจะตัดรูปของคิตตี้ได้ยังไง จะรูปคิตตี้เมื่อกี้เราก็ เห็นโปรแกรมด้านล่างไหมคะ ของตัว linecamera มันจะมีกรรไกรอยู่ เรากดไปที่รูปกรรไกร นะคะ แล้วก็กดตัววงกลมสีเขียวๆนะคะ ตัวนี้ เราก็ไปหารูปที่เราอัปโหลดมาเมื่อกี้นะคะ โอเคค่ะ มาต่อที่เราโหลดมานะคะ กดเข้าไปกดหารูปที่เราโหลดเสร็จนะคะ ตัวนี้ที่เราโหลดมาเป็น PNG เราไม่ต้องไปทำพื้นหลังแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะสอนการทำพื้นหลังกับตัวโปรแกรมอีกตัวโปรแกรมหนึ่งที่เราตัดกับรูปตุ๊กตาได้ง่ายมากนะคะ รูปการ์ตูนพวกนี้จะตัดกับตัวโปรแกรมนั้นง่ายมาก ตัวนี้เราไม่น่าจะต้องตัดแล้วนะคะ มันเป็น PNG มาแล้ว เรากดเลือกเลยค่ะ เสร็จทีนี้เราขอบรูป ทำกรอบให้นะคะทำกรอบให้สวยๆอย่าทำให้แบบบิดเบี้ยวแค่นี้นะคะมันก็จะตัดให้เราได้แค่นี้นะคะเราต้องทำให้มันเต็มตัวนะ เสร็จแล้วก็ไปต่อค่ะคำว่าไปต่อนะเรากดที่ไปต่อ ทำให้มันอย่าเป็นกรอบสีเทาสีดำสีอะไรอย่างอื่นเด็ดขาดนะคะสีขาวก็ไม่ได้นะคะใช้คำว่าไม่มีกรอบรูปนะคะที่เราเห็นอยู่ตรงด้านซ้ายมือสุดนะคะไม่มีกรอบรูปแล้วเราก็กดโอเค กดโอเคเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราได้รูปคิตตี้ที่เราจะใช้มาแล้ว1รูปนะคะ เสร็จเราจะทำลายน้ำของเรากันละ คิตตี้เราจะใช้คำว่าอะไรดี แอดจะสอนการใช้ของ Camera นะคะของตัวเจ้า linecamera ตัวนี้ตัว linecamera เนี่ยมันมีภาษาอังกฤษ ที่เป็นรูปที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วเป็นอัตโนมัติอะคือเราสามารถใช้ได้เลยนะคะแล้วเป็นตัวฟรีด้วยให้เราไปเข้าที่ตัวรูปกระเป๋าสีเขียวๆด้านซ้ายมือสุดนะคะเรากดเข้าไปเลย แล้วเราสังเกตตัวภาษาอังกฤษด้านบนนะคะจะมีคำว่า Home Base Premium Free อะไรเนี่ยค่ะเรากดเข้าคำว่าฟรี <coughs> ขอโทษนะคะพอดีเป็นหวัด ต่อกันค่ะคำว่าฟรีนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่นี่เลยค่ะไปหาเรื่อยๆพวกเนี้ย ตุ๊กตาทั้งหลายนี่นะคะคือมันสามารถใช้ฟรีได้หมดเลยเรากดโหลดมาใช้ฟรีได้หมดเลยนะคะ นะอันไหนที่คือฟรีก็คือฟรีค่ะเราไม่ต้องเสียเงินเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออะไรที่มันไม่ฟรีนะคะ นี่เราก็เลื่อนดูนะคะตัวหนังสือมันก็จะอยู่ด้านล่างๆนี้ถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ เจอแล้วพวกตัวหนังสือนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้ แบบนี้นะคะ มันเป็นตัวสำเร็จรูปแล้วที่เราไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วก็กดโหลดได้เลยนะคะใครจะใช้ตัวไหนก็โหลดไปนะคะคือแอดโหลดมาหมดแล้วพวกนี้คือแอดโหลดมาหมดแล้วนะคะเราจะใช้ตัวแบบไหนเราก็โหลดมาเลย นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเรากดตัวหนังสือเสร็จเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ด้านล่างเห็นไหมคะเราก็เลื่อนเลยค่ะใช้มือเลื่อนเลื่อนดูอะไรที่เราโหลดแล้วมันจะอยู่ในแถบพวกนี้หมด ส่วนวันนี้เราจะเขียนคำว่า ทำ เราเอาภาษาอังกฤษ ตัวที่ฟรีของ Camera มาใช้ผสมกับ ภาษาไทยเดี๋ยวแอดจะสอนภาษาไทยแบบตัวหนังสือสวยๆให้อีกทีหนึ่งนะคะเราเขียนคำว่าอะไรก่อนดีคิตตี้ฮัลโหลกันก่อนอะฮัลโหลฮัลโหลก่อน ภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษก่อนภาษาอังกฤษก่อนก็ได้อะ ฮัลโหล นะคะ ใช้ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กเราก็มาหาพิมพ์เล็ก มันเป็นสีแดงเหมือนกันไม่ได้ละเราต้องใช้เป็นตัวใหญ่ละ มันเป็นสีแดงเหมือนกันเลยนะคะเราต้องไปเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ เป็นตัวใหญ่กันนะคะ ฮัลโหล อยู่ที่จะปรับแต่งนะคะ จะเอาเล็ก จะเอาใหญ่ จะเอาประมาณไหน แล้วแต่เราเลยนะคะ up to you แล้วก็ O Hello เราจะเขียนคำว่า Kitty ให้มันเป็นภาษาไทย นี่เราเมื่อกี้แอดลืมบอกไปนะคะยังกดที่ตัว T นะคะ ด้านล่างนะคะ ตัว T ด้านล่างก็จะขึ้นคำว่าข้อความ เมื่อกี้ลืมสอนนะ มันมือไปหน่อยนะคะ กดเพลินไป ข้อความเสร็จแล้วนะคะ การที่เราจะใส่รูปมันสวยๆ ตัวหนังสือสวยๆเนี่ย เราใส่ทีละตัวนะคะ เนี่ย ทีละตัว แต่ถ้าเป็นพยัญชนะเราต้องใส่ไปพร้อมกันนะคะ มันจะแยกใส่ไม่ได้ทีละตัวนะคะ คิตตี้ใช่ไหม เราก็คอควายสระอีไปต่อเลยค่ะ เลือกตัวหนังสือ เลือกฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ย มันจะมีตัว A A A ใหญ่กับ A เล็ก เสร็จแล้วก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็มีตัวบวกด้านบน ถูกไหมคะ ตัวบวกด้านบนเนี่ย มันจะเป็นตัวหนังสือที่แบบว่า เป็นตัวหนังสือขี้ขู่อะไรต่างๆ เราจะเลือกตัวไหนดีนะคะ เราก็เลือกเอา เราอยากได้แบบไหนนะคะ คิตตี้ เราชอบตัวไหน เราเขียนไปเลย เราหาเลย มันก็จะมีเยอะมากเลยค่ะ ให้เราโหลดด้วย พวกนี้นะคะ เราสามารถโหลดได้หมดเลย เราอยากได้ตัวหนังสือแบบไหนนะคะ วันนี้ขอแอดเอาตัวนี้แล้วกันนะ แอดจะไปโหลดให้ดูด้วยนะคะ กดโหลดเสร็จแล้วกดโอเค มันก็จะขึ้นมาข้างบน แอดใช้ตัวนี้เลย นี่นะคะ คิตตี้ นี่คอควาย เล็กๆหน่อยเดี๋ยวไม่พอ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพวกนี้ด้านล่างนะคะ มันจะเป็นรูปสีเพื่อที่จะให้เราใส่ว่าเราจะใส่สีอะไรดีนะคะ ข้อความ ตัวข้อความเป็นสีอะไรดี สีชมพูแล้วกันนะคะ คิตตี้ก็ต้องคู่กับสีชมพู แล้วตัวขอบล่ะคะ ตัวขอบขอเป็นชมพูอ่อน นี่น่ารักเลยนะคะ ปรับขอบนิดๆ ลงมานิดนึงนะคะ กดโอเค เราได้คำว่าคอควายสระอีละ ไปต่อที่ตัวหนังสือตัว T เหมือนเดิมนะคะ กดไปที่ตัว T เหมือนเดิม ต่อเต่า ไปทีละตัวนะคะ มันจะได้สวย ตัวหนังสือจะได้สวย นี่ ไปที่ข้อความต่อนะคะ ตัวหนังสือสีชมพู ขอบสีชมพูอ่อนนะคะ ปรับขอบลงนิดนึง โอเค คิตตี้ ไม่โทร คิตตี้เขียนงี้ปะ ภาษาไทย เขียนผิดอย่าว่าแอดนะ เขียนยังไง คิตตี้เขียนถูกไหม ต้อง Google ไหม หรือว่าคอควายสลีตอ สอเสือ คิด หรือว่าคิดแบบนี้ อ่ะ คิดแบบนี้ไปก่อนนะ คิดผิดคิดถูก <laughs> มาที่ตัวข้อความก็เป็นสีชมพูเข้ม อ่ะ ก็ ขอบมันจะเป็นสีชมพูอ่อน ปรับตรงนี้หนึ่ง นิดนึง นิดนึงก็ยังดี อ่ะ คิตตี้ โอเค เราได้หนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดถูก กดพื้นที่ว่างๆนะคะ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้เราอยากจะใส่อะไรที่มันดูว่าเอาเป็นชื่อของเราก็ได้อะไรก็ได้นะคะ เราก็ใช้เหมือนเดิมใส่ชื่ออะไรก็ได้นะคะ แอดจะเขียนชื่อแอดเข้าไปนะคะ แอด เขียนชื่อแอดเข้าไปนะคะ เลือกตัวหนังสือเลย อยากได้ตัวหนังสือแบบไหน เมื่อกี้คีคูอโนเนะแล้ว แอดขอคีคูหน่อย อ่ะ สลังเฮโย ตัวนี้เลยนะคะ แอดขอใช้ชื่อตัวนี้ เสร็จแล้วขอแต่งสีหน่อย ขอบสีเขียวเลย โอเคนะคะ เสร็จแล้วเราได้ชื่อเสร็จแล้วนะคะ เราอยากจะไปแต่งแบบว่าใส่รูปนิดนึงให้มันดูน่ารักนะคะ ไปที่รูปหัวใจ รูปหัวใจด้านล่างเราเห็นไหมคะ กดที่รูปหัวใจมันก็จะขึ้นเป็นรูปด้านบนที่เราโหลดมานะคะ รูปต่างๆ อยากได้รูปดอกไม้เราก็ไปโหลดรูปดอกไม้มานะคะ อยากได้รูปอะไรก็ไปโหลดมาที่แอดบอกนะคะ ตัวกระเป๋าสีเขียวตัวนี้เราโหลดฟรีได้หมดเลยนะคะ บางอันคือมันไม่มีมาพร้อมเสร็จสรรพให้กับ linecamera คือเราต้องไปโหลดเอาเองนะคะ เราจะใส่อะไรดี อ่ะ เรามาเลือกใส่กัน เลือกดอกไม้ อ่ะ แอดเลือกดอกไม้นะคะ ดอกไม้น่ารัก ใส่ตรงไหนดีดอกไม้ เราต้องคิดก่อน เอาดอกอันนี้ละกัน นี่นะคะ อีกนิดนึง ปรับให้มันเล็กลงนะคะ ปรับเล็กก็ใช้มือเลยค่ะ ใช้มือใช้นิ้วเรานี่แหละนะ ขยับขยายเอานะคะ คิตตี้เนี่ยมีอะไรอยู่ ข้างๆกับคิตตี้ ส่วนมากจะเป็นอะไร ตัวรูปอะไรอยู่ข้างๆคิตตี้ ก็เจ้าหมีนี่นะเนาะ ใส่มันดูวิ้งว้าว วิ้งวับ วิ้งวับหน่อยเนี่ยอะ ให้คิตตี้มันดูวิ้งวับเป็นนิดนึง ทำยังไงดี ใส่รูปดาวเข้าไปได้ไหม รูปดาวเดี๋ยวเราตัดไม่ได้เพราะมันเป็นพื้นขาว เราต้องหาอะไรที่มันตัดได้ ที่มันแบบใส่เข้าไปแล้วเราตัดได้อะไรอย่างเงี้ย เรามั่นใจว่าเราตัดออกมาเป็นลายน้ำได้ รูปมันจะไม่หายประมาณนี้ อันนี้ก็สวยน่ารักดี bird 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 แต่งรูปให้มันหน่อย โอเค พอเราได้รูปลายน้ำที่เราโอเคแล้วนะคะ เราเสร็จสมบูรณ์การทำลายน้ำแล้ว เราอยากได้รูปนี้เรียบร้อยแล้ว ใครจะใส่ชื่ออะไรของใครก็แล้วแต่นะคะ จะทำเบอร์โทรศัพท์อะไรก็ตามนะคะ ก็กดที่ตัว T เหมือนเดิมนะคะ ส่วนการตัดรูปพวกรูปโทรศัพท์ รูปลายรูปอะไรคือไปที่ Google เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่แอดบอกเข้าไปที่ Google เลยนะคะ Google มีให้ทุกอย่างนะคะ แต่เขียนเสร็จแล้วเนี่ย เขียนคำค้นหาเสร็จต่อด้วยคำว่า PNG ด้วยนะคะ Google เขาจะรันออกมาให้เรา เดี๋ยวแอดให้ดูนะคะ Google เขาจะรันออกมาให้เรา เราเขียนว่าลาย เราอยากได้รูปลายอ่ะ แต่เราเพื่อที่เราจะเอาไปตัดอ่ะ ไปตัดเพื่อที่จะมาใส่เป็นลายน้ำของเรา นะคะ ต่อด้วย PNG อย่างนี้เลย นี่เห็นไหมคะ ลายก็จะขึ้นมาให้เราเพียบเลยนะคะ เพียบเลยแบบนี้เลยนะคะ อยากได้เป็น Facebook เราก็ใส่ Facebook เข้าไป FAC ใส่ Facebook เข้าไปนะคะ PNG นี่เห็นไหมรูป Facebook ก็จะเข้ามาให้เราเยอะแยะมากมายนะ ให้เราเลือกนะคะ คืออยากได้อะไรให้ใส่คำว่า PNG ตามหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้คือเมื่อก่อนนะสมัยก่อนมันต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อที่จะหารูปแต่ละรูปเพื่อที่ให้มันเป็น PNG แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ เรามีโปรแกรมต่างๆ เพื่อที่ช่วยให้เราตัดต่อได้ง่ายขึ้นด้วย เราจึงไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษตลอด ใช้ภาษาไทยเราได้เลยนะคะแอดกลับมาที่รูปลายน้ำของเราต่อนะคะ ทีนี้เราพอใจเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรากดที่คำว่าตัวสีเขียวๆด้านขวามือสุดค่ะ เป็นตัวเสร็จสิ้นการทำงานของเรานะคะ นี่เราโอเค พอเราโอเคเสร็จแล้วเนี่ย เราได้ลายน้ำหรือยัง ก็ยังนะคะ พื้นมันยังเป็นสีขาวอยู่ ทีนี้ทำยังไงนะคะ แอดจะมาแนะนำโปรแกรมหนึ่งนะคะ ไปที่ Play Store เลย Play Store เสร็จแล้วเนี่ย เรากดค้นหาคำว่า background เขียนตามแอดเลยนะคะ คนที่ยังไม่เคยมีนะคะ B A C K G R O U N D แล้วก็ E R A S A R นะคะ เจ้าตัวนี้แหละค่ะ เปิดมาปุ๊บหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวรูปโปรแกรมตัวนี้ นี่นะคะ background เปิดเข้าไปเลยค่ะ พอโหลดเสร็จแล้วเปิดเข้าไปเลย นี่คือแอดมีอยู่แล้วนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีก็คือไปทำขั้นตอนแรกของเขาก่อนว่าให้อนุญาตเข้ารูปถ่ายรูปภาพอะไรของเขาก่อนนะคะ พอเสร็จเราได้รูปประมาณหน้าตามันออกมาประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็เห็นคำตรงกลางไหมคะ รูปตรงกลางขอบตรงกลางสีขาวๆที่ว่าโหลด photo เรากดไปตรงกลางนั่นเลยค่ะ กดปึ้งเข้าไปเลย มันก็จะมีรูปเห็นไหม รูปที่เราตัดมาเมื่อกี้อยู่ตรงไหน มันขึ้นมาให้เราเลยนะคะ คือถ้าเป็นเครื่องของคนอื่น อันนี้แอดไม่ทราบนะคะว่า iOS เป็นยังไงนะคะ แอดใช้ Android เนาะ แอดใช้ของ Android นะคะ ไม่ต้องบอกว่ารุ่นไหนนะ <laughs> โอเค มาที่นี่เสร็จ เรากดเลือกรูปของเรามาเรียบร้อยแล้ว เราจะทำยังไงให้มันเป็นลายน้ำแล้วทีนี้แอดอ่ะ โปรแกรมนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากมายเลย เขาจะตัดให้เราจนแบบว่า แทบจะเนียบ แล้วเรามาปรับแค่นิดหน่อยนะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บทำตารางเสร็จแล้วให้ไปกดที่ตัวถูกด้านบนนะคะ ขวานะคะ ขวาบนเลย ตัวถูก พอกดถูกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเข้ามารูปนั่งหน้าตาประมาณนี้ เราสังเกตตัวด้านล่างนะคะ ตัวแถบด้านล่าง ที่มันมีรูปกรรไกร รูปดาว แล้วก็ตัวรูปดาวที่อยู่ด้านในสีขาว แล้วก็เป็นรูปยางลบ แล้วก็ตัวรูปปากกา แล้วก็ตัวรูปซูมนะคะ ตัวแว่นขยาย เราไปใช้คำที่ว่า auto ที่เป็นรูปดาวอันที่2นะคะ มันง่ายมาก เพราะว่าเราพื้นเราเป็นสีขาวแล้วเราไม่ได้ทำอะไรมากมาย ซึ่งมันจะไม่ค่อยเหมือนพวกเราตัดรูปคนนะคะ มันจะยาก แต่ตัวนี้เรามันทำง่าย เพราะเราใช้เป็นรูปการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแอดค่อยมาสอนการตัดรูปคนด้วย linecamera อีกทีหนึ่งนะคะวันนี้เรามาทำอันนี้กันก่อน พอเรากดคำว่า auto เสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นรูปวงกลมมาตรงด้านหน้าเราเห็นไหมคะ เราก็คลิกมาไว้ ที่ว่างๆที่มันเป็นสีขาวพวกนี้นะคะ คลิกมาไว้ว่างๆ แล้วก็กด ปล่อยมือปุ๊บ มันก็จะออกเลยค่ะ พื้นด้านหลังสีขาวออกไปแล้ว กลายเป็นลายน้ำแล้ว แต่มันโอเคหรือยัง ถ้าเราคิดว่าเราโอเคแล้ว เราไปกดที่ถูกด้านบนนะคะ มันก็จะให้เราเห็นว่าเฮ้ย เราต้องแก้ตัวไหนไหม เราอยากจะทำตัวไหน ลบตัวไหนออกอีกไหม เพื่อที่จะให้มันเนี้ยบนะคะสำหรับแอดคิดว่าเราต้องไปตัดตัวนี้นิดนึงนะคะ เห็นไหม ตัว O นะคะ Hello สีขาววงกลมด้านใน แอดว่าสมควรที่จะตัดมันออกนิดนึง แล้วก็ตัวคิตตี้ด้านบนสีขาว ตัวตารางตรงนี้ มันก็จะมีอีกนิดนึง เราไปตัดหน่อยนะคะ มันยังไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่เนาะ กับตัวรูปดอกไม้ตรงคิตตี้ตรงนี้อ่ะ เราจำไว้นะคะ ตรงไหนที่มันเป็นตำหนิ เราจำไว้ว่าเราจะไปตัดตรงไหน เรากดกลับหลังหนึ่งที แล้วเราก็ซูมค่ะ ใช้มือเรานี่เลยค่ะ ซูมเลยนะคะ ถ้าบางคนที่ยังไม่ถนัดการซูม คือใช้ครั้งแรกนะคะ ไปดูที่ด้านล่างนะคะ ตัวกรรไกรตัวดาวเสร็จแล้ว ตัวซูมเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือสุดตรงนี้นะคะ กดซูมเข้าไปก็ได้ ใครที่ยังไม่ถนัดนะคะ กดซูม กดซูม กดซูมกันเข้าไปก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้กดซูมเข้าไปนะคะ หรือใช้มือนี่แหละค่ะ ง่ายดีคือแบบขยายหน้าจอเราได้เลยเนาะ เสร็จแล้วเรากด auto เหมือนเดิมนะคะ เพื่อกันพลาดนะคะว่าเราทำครั้งแรกกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แอดจะลบตัววงกลมตัว O ออก แอดก็ไปกดที่นี่เลย นี่นะคะ กดปึ้งออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ปึ้งออกไปแล้ว ตัวไหนอีกนะคะ ตรงนี้ที่แอดจะให้ลบ นี่เรียบร้อยค่ะ โอเค ของแอดนี่คือเสร็จแล้วนะคะ แอดก็จะกดที่ถูก ไปเช็ค สมบูรณ์ไหม ถ้าเราคิดว่าสมบูรณ์แล้ว เราก็กด save เลยค่ะ save จะอยู่ด้านบนขวามือสุดนะคะ เราได้รูปลายน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นรูปลายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู เรากดเซฟของตัวเองไว้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จทีนี้ อันนี้เป็นโฆษณาเราไม่ต้องสนใจ มันประมาณ 5 วินะคะ เพื่อที่ทำให้เราใช้ฟรี เรื่องสบายจิ๊บจ้อยเลย ไปต่อนะคะ ไปที่ linecamera เราจะรู้ได้ยังไงว่า รูปที่เราทำมาเมื่อกี้มันเป็นลายน้ำแล้วจริงๆเหรอแอดใช่ไหม เราไปที่รูป linecamera อีกรอบหนึ่งไปที่ Paint ไปที่ Paint เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราเอา background สีดำมา เมื่อกี้เราทำ background สีขาว แต่ตอนนี้เราอยากรู้ว่าเราได้ลายน้ำมาจริงๆหรือยัง background สีดำช่วยเราได้ แล้วก็กดคำว่าแต่งรูปเหมือนเดิม โอเค ทีเนี้ยเราได้รูปมาแล้ว เราจะทำลายน้ำที่มันเป็นลายน้ำจริงๆได้หรือยัง กดเหมือนเดิมค่ะ รูปกรรไกร รูปวงกลมสีเขียวตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปรูปที่เราตัดมาเมื่อกี้นะคะ คือรูป Hello Kitty ของเรานะคะ นี่ที่เราได้มา กดเลือกเลยค่ะ ทำกรอบให้มันสมบูรณ์แบบ ทำกรอบให้มันสวยๆ ให้มันเข้ากับรูปหน่อยนะคะ อย่าใหญ่เกินไป อย่าเล็กเกินไป หรือว่าอย่าฆ่าตัว แบบอย่าทำให้มันเป็นประมาณแบบเหลือแค่เนี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือครอบให้มันสวยๆ แล้วก็ใช้ไปต่อเลยค่ะ ไปต่ออย่างที่แอดบอกอย่าทำให้มันเป็นขอบสีเทาสีดำนะคะ สีขาวก็ไม่ได้นะคะ ให้คำว่าไม่มีกรอบเหมือนเดิมค่ะ ไป นี่ไงนะคะ เจ้า Hello Kitty ของเราก็จะกลายเป็นรูปลายน้ำประมาณนี้ คือการที่จะเป็นลายน้ำเนี่ย คือเราเอารูปอะไรมาใส่ มันก็จะไม่มีขอบ ไม่มีขอบนะคะ ไม่มีขอบ คือก็จะเป็นรูปเดี่ยวๆประมาณนี้ จะไม่มีขอบ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ เราเอารูปอะไรมาใส่ดิ แอดตัดไว้แล้ว เดี๋ยวก่อน เราเอาเป็นรูปนี้มาใส่ เห็นไหม ถ้าการที่ยังไม่เป็น PNG เนี่ย ยังไม่เป็นลายน้ำเนี่ย เราเอามาใส่ มันก็จะทับเป็นรูปกรอบไปเลย รูปกรอบเป็นรูปอื่นไปเลย แต่ถ้าสมมุติเราเป็น PNG เราเป็นลายน้ำแล้วเนี่ย นี่ไง เราก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ แอดจะให้คิตตี้มาเที่ยวในน้ำ แล้วก็ปรับแต่งเลย ขยายรูปหน่อยนะคะ ขยายรูปหน่อย ขยายรูปนิดนึงนะคะ นี่ Hello Kitty ของเรานะคะ ไปอยู่ในน้ำ อุ๊ย กด <laughs> ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากจะทำให้มันสวย อยากทำให้มันเป็นประมาณไหนก็ได้นะคะ เราได้ลายน้ำมาแล้ว เราจะไปใส่รูปอะไรก็ได้ จะไปใส่รูปอะไรก็ได้จริงๆ คือเนี่ย รูปไหนก็ได้ เราจะไปทับรูปไหนก็ได้ มัน ไม่เห็น มันจะไม่มีขอบไม่มีอะไรเลยนะคะ อันนี้คือแสดงให้เห็น แสดงให้ดูเฉยๆนะคะ ดูทำให้ดูเนาะ แบบนี้ประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ แอดต้องลาไปก่อนเดี๋ยวรอโอกาสหน้าแอดจะมาสอนการตัดรูปคนรูปสิ่งของอีกนะคะ สวัสดีค่ะ